ทุกคนเดี๋ยววันค่ะแม่ก็จะมารีวิวรีวิว ทำเล็บจากกระดาษแบบไหนก็ได้แต่แพทจะใช้กระดาษแบบนี้นะคะ อันนี้น้องคุณแม่น้องแพททำไปแล้วนะคะ มาใส่นิ้วโป้งคือแบบว่าเฮ้ยมันดีอะโอเคแค่เลิกจะทำกัน นี้น้องแพทยังทำไม่ได้นะเพราะเพราะว่า อะไรรู้ไหม เพราะน้องเดี๋ยวน้องแพทคิดว่าคุณแม่ จีจากทางนี้แล้วก็มามาม้วนม้วนใช่ไหมคะ น้องแพรดูกันนะคะ ไม่รู้จะได้ปะคนทุกคนทำให้มันแน่นๆนะ นะมันม้วนมันม้วน มันม้วน ได้แบบนี้เลยนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามาติดติดกันก่อน เลยนะคะ แบบนี้นะ แปะขึ้นลงมาแบบ เสร็จแล้ว เลยครบมาทำไมมันไม่เท่ากันนะทุกคน ทำครบแล้วนะคะ ทำไมอันนี้มันบางๆนะ โอเค นิ้ว เดี๋ยวให้ลาไปกันค่ะบ๊ายบาย